สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 โรงเรียนวัดสุทธาราม ที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้นักเรียนทุกคนก็จะได้เรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษากับครูเปาเช่นเคยครับ ปกติแล้วการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับ จะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ไลฟ์สดเรียนแบบเรียลไทม์ถามตอบกันนะครับนักเรียน แต่เนื่องด้วยวันนี้นะครับ วันพุธที่ 22 นะครับ ครูเปา ติดข้าราชการติดภารกิจนะครับจำเป็นต้อง ไปอบรมนะครับ ครูเปาก็เลยจัดทำคลิปวิดีโอไว้ให้นักเรียนเรียนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยครับ คาบนี้จะเป็นคาบสุดท้ายของบทที่ 10 ครับ ทันตสุขภาพ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับ สำหรับการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนั้น มีวิธีการอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 การแปรงฟันบนนะครับ วางขนแปรงหงายขึ้นที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟันนะครับ รอยต่อระหว่างเหงือกและฟันนะครับ เอียงแปรงเล็กน้อย ขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆ แล้วปัดขนแปรงลงล่าง ผ่านตลอดตัวฟันนะครับ ผ่านตลอดตัวฟัน ทำซ้ำแบบนี้ 4-5 ครั้ง แล้วเปลี่ยนแปรงซี่ต่อไปนะครับ จนครบทุกซี่ ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ นี่เห็นไหมดังรูปนะครับ เขาจะ การแปรงฟันบนนะครับดังรูปนะครับ เขาจะหงายแปรงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอียงแปรงนะครับ เอียงแปรง ให้อยู่ระหว่าง ซอกฟันแล้วก็เหงือกนะครับ นี่ แปรงฟันด้านบนด้านนอกนะครับ เห็นไหม ดังในรูปตัวอย่างนะครับ รูปต่อมาก็จะเป็น นะครับ การแปรงฟันบนด้านในเห็นไหมก็จะแปรงฟันด้านในข้างบน ค่อยๆแปรงนะครับ ถ้าโดนเหงือก นะครับ เหงือกบวมอาจจะเป็นแผลได้นะครับ แล้วก็การแปรงฟันบน ด้านหน้านะครับ นี่ก็ไม่ยากนะครับ แปรงฟันบนด้านหน้า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการแปรงฟันบน ด้านหน้าของส่วนในนะครับ การแปรงฟันบนเนี่ยจะยากก็คือแปรงฟันบนด้านนอกนี่ไม่ยากหรอกครับ แต่การแปรงฟันบนด้านในนี้ยากครับ เราต้องค่อยๆแปรงนะครับ เพราะถ้าเราแปรงผิดพลาดนะครับ ฟัน แปรงฟันอาจจะโดนเหงือก แล้วก็จะเป็นแผลได้นะครับ ฉะนั้นเราควรระมัดระวังในการแปรงฟันนะครับลูก ต่อไป2นะครับ การแปรงฟันล่างนะครับ วางขนแปรงคว่ำลง ที่รอยต่อระหว่างเหงือกและฟันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกับแปรงฟันบนนะครับ เอียงแปรงเล็กน้อย ขยับแปรงไปมาสั้นๆเบาๆ แล้วปัดขนแปรงขึ้นแบบว่าให้ผ่านตลอดนะครับ จนทั่วตัวฟัน ทำแบบนี้ 4-5 ครั้งนะครับทำแบบนี้ 4-5 ครั้ง แล้วจึง เปลี่ยนไปซี่อื่น จนครบทุกซี่ ทั้งด้านนอกและก็ด้านในนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ เราจะแปรงฟันให้ทั่วปากนะครับ ดังรูปนะครับจะเป็นการแปรงฟันล่างด้านนอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแปรงฟันล่างด้านหน้าเหมือนกันครับ ด้านหน้าหรือด้านนอกนั่นเองนะครับ ก็จะขัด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 ครับ ปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดลงนะครับ แล้วภาพซ้ายมือข้างล่างก็จะเป็นการแปรงฟัน ล่างด้านในนะครับ ค่อยๆแปรงนะครับ ระวังระวังนะครับ แล้วก็จะเป็นการแปรงฟันล่างด้านใน ของทั้งสองข้างครับ ด้านข้างทั้งสองข้างครับ ด้านในนะครับ ต่อไป3นะครับ การแปรงฟันด้านบดเคี้ยวนะครับ วางขนแปรงด้านบดเคี้ยวนะครับ ด้านบดเคี้ยว ของฟันกราม ถูไปถูมาสั้นๆแบบนี้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกซี่ทั้ง4ด้านนะครับ คือนะครับ ฟันกรามบนซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ฟันกรามล่างซ้ายและขวานั่นเองนะครับ บน2ล่าง2รวมกันเป็น4ด้านนะครับ ต่อไป4นะครับ การแปรงลิ้น หลังจากการแปรงฟันให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราควรที่จะแปรงลิ้นด้วยนะครับ หลักการในการแปรงลิ้นก็คือนะครับ วางแปรงสีฟันด้านขนแปรงนะครับ แปรงตรงกลางของลิ้นนะครับ โดยที่เราจะปัดแปรงเนี่ยไปด้านนอกประมาณ 4-5 ครั้ง นะครับ ปัดไปเรื่อยๆ 4-5 ครั้งแล้วก็ บ้วนฟองออกมานะครับบ้วนฟองออกมาเสร็จแล้วก็แปรงใหม่ 4-5 ครั้งแล้วก็ค่อยบ้วนฟองออกมาใหม่นะครับ ทำไมเราถึงต้องแปรงลิ้นนะครับ ทำไมเราถึงต้องแปรงลิ้นก็เพราะว่าลิ้นนะครับเป็นตัวเก็บกลิ่นของอาหารนะครับ เราจะมีกลิ่นปากหรือไม่มีกลิ่นปากมันขึ้นอยู่กับลิ้นครับ ถ้าเราไม่แปรงลิ้นนะครับ เราก็จะมีกลิ่นปากแต่ถ้าเราแปรงลิ้นให้สะอาดนะครับแบคทีเรียที่อยู่บนลิ้น ก็จะตายไปด้วยก็จะหายไปด้วยทำให้เราไม่มีกลิ่นปากหรือมีกลิ่นปากลดน้อยลงมานั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุของการแปรงลิ้นนะครับ มาดูสรุปของบทนี้นะครับ เราควรแปรงฟันตามสูตร 2 2 2 ก็คือนะครับ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเช้าและก่อนนอน นะครับและการแปรงฟันทุกครั้งต้องนานครั้งละ 2 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อให้ แปรงฟันได้อย่างสะอาดและทั่วถึง และหลังจากการแปรงฟัน 2 ชั่วโมงนะครับ ไม่ควรรับประทานอาหารหวาน นะครับ แล้วก็ น้ำอัดลมนะครับ เราจะไม่รับประทานนะครับ และก็สุดท้ายนะครับฟันเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับควรดูแลรักษาสุขภาพฟันด้วยการแปรงฟันอย่างถูกวิธี จะทำให้ฟันแข็งแรงไม่ผุง่าย และจะอยู่ไปกับเรา อย่างยาวนานนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 10 กันนะครับจะเป็น แบบทดสอบปรนัยนะครับเพื่อวัดความรู้กับนักเรียนนะครับ ของนักเรียนว่านักเรียนเรียนมานี้นะครับนักเรียนเข้าใจไหมเข้าใจว่าอย่างไรนะครับครูจะวัด ประเมินตัวชี้วัดต่อไปนี้นะครับข้อที่ 1 คุณครูถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับประเภทของฟันนะครับ กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับประเภทของฟัน ข้อที่1นะครับฟันน้ำนมจะเริ่มหลุด เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยรุ่น ข้อที่ 2 ฟันแท้ หลุดหรือหักไปจะงอกขึ้นใหม่อีก ข้อที่ 3 ฟันแท้ซี่แรก ขึ้นเมื่อฟันน้ำนมซี่สุดท้ายหัก ข้อที่ 4 ฟันแท้เป็นฟันชุดที่ขึ้นมาแทนฟันน้ำนม นะครับ นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดก็ ฝนวงกลมให้เต็ม ช่องวงกลมนั้นๆนะครับ ข้อที่ 2 คุณครูถามว่าฟันมีหน้าที่สำคัญอย่างไร 1. รับรสอาหาร 2. ใช้ฉีกอาหาร 3. บดเคี้ยวอาหาร 4. ป้องกันเหงือกได้รับอันตรายข้อไหนถูกต้องที่สุดนะครับ ข้อไหนถูกต้องที่สุดก็ ฝนวงกลม ในวงกลมด้านหน้าข้อให้ทึบนะครับให้เข้มๆเลยครูจะได้ตรวจให้ได้ง่ายๆนะครับ ข้อที่3นะครับการปฏิบัติตนในข้อใดทำให้มี ฟัน มีสุขภาพที่ดีนะครับการปฏิบัติตนในข้อใดทำให้ฟันมีสุขภาพที่ดีครับ ข้อที่ 1 บ้วนปากทุกวันข้อที่ 2 ใช้ฟันกัดของแข็งอยู่เสมอ ข้อที่ 3 รับประทานขนมหวานเป็นประจำข้อที่ 4 แปรงฟันหลังตื่น นอนและก่อนเข้านอน ข้อไหนถูกต้องที่สุดก็ตอบมานะลูก ต่อไป นะครับ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีมีประโยชน์อย่างไร การแปรงฟันอย่างถูกวิธีมีประโยชน์อย่างไร 1. ฟันเรียงเป็นระเบียบ 2. ฟันมีความคมมาก 3. ฟันสะอาดแข็งแรง 4. ทำให้ยิ้มสวยนะครับคิดว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดก็กากบาทลงไปนะครับ ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเพื่อดูแลรักษาฟันที่ดีที่สุด ก็คือว่าการดูแลรักษาฟันข้อไหนดีที่สุดนั่นเองนะครับข้อที่ 1 เลือกใช้ยาสีฟันและแปรงสีฟันที่มีราคาแพง ข้อที่ 2 แปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารข้อที่ 3 รับประทานผักและผลไม้ เป็นประจำ ข้อที่ 4 ใช้น้ำยาบ้วนปากทุกวัน ข้อไหนถูกต้องก็ตอบมาคิดตัวเองนะครับ ข้อที่ 6 การแปรงฟันอย่างถูกวิธีควรปฏิบัติอย่างไร การแปรงฟันอย่างถูกวิธีควรปฏิบัติอย่างไร นะครับ 1. แปรงฟันทุกซี่ทั้งด้านในและด้านนอก 2. แปรงฟันด้านนอกเพียงด้านเดียว 3. แปรงฟันเฉพาะด้านในของฟัน 4. แปรงฟันด้านนอกครบทุกซี่อ่านมาก็รู้นะครับข้อไหนถูกต้องที่สุด ข้อที่ 7 คุณครูถามว่าการแปรงฟันที่ถูกต้อง นะครับตรงกับข้อใด การแปรงฟันที่ถูกต้องตรงกับข้อใดนะครับ 1. ฟันบน ให้ปัดขนแปรงขึ้น 2. ฟันล่างให้ปัดขนแปรงลง 3. ฟันกลางให้วางขนแปรงบนตัวฟันและถูไปมา 4. ฟันบนและฟันล่าง ให้วางขนแปรง บนฟันถูไปถูมานะครับข้อไหนถูกต้องที่สุดก็กาลงไปนะครับก็ฝนลงไป ต่อไปข้อที่ 8 ข้อใดปฏิบัติได้ถูกต้องตามหลักการแปรงฟัน 1. น้ำผสมฟลูออไรด์ 2. อมเกลือทุกครั้ง 3. แปรงลิ้นทุกครั้ง 4. แปรงเหงือกข้อไหนถูกต้อง กาลงไป ข้อที่ 9 ข้อใดเป็นการเก็บแปรงสีฟันที่ถูกต้อง ข้อใดเป็นการเก็บแปรงสีฟันที่ถูกต้อง 1. หงายขนแปรงขึ้น 2. คว่ำแปรงสีฟันลง 3. เก็บไว้ในกล่องให้มิดชิด 4. นำไปผึ่งแดดทุกครั้งหลังแปรงเสร็จ นะครับ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายคุณครูถามว่า ข้อใดเป็นประโยชน์ของฟันที่แข็งแรง ข้อใดเป็นประโยชน์ของฟันที่แข็งแรง 1. รับรสชาติอาหารต่างๆได้ดี 2. พูดออกเสียงชัดเจน 3. เคี้ยวอาหารได้ละเอียด 4. มีหน้าที่สวยงาม ข้อไหนถูกต้องที่สุดก็ตอบข้อนั้นมานะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคาบหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย